สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวอนันตลีนคาบาน่าค่ะ ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่นะตอนนี้ ที่นี่เป็นรีสอร์ทและคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ตามเราเข้าไปดูข้างในกันได้เลย พอมาถึงจอดรถลานจอดรถข้างหน้าได้เลย พอเดินเข้ามาจุดแรกคือจุดตรงนี้เลย จะเป็นที่ขายบัตรนะคะ ค่าเข้าคนละ แปดสิบ บาท เด็กโตจ่ายเพียงครึ่งราคา สี่สิบ บาท พอซื้อบัตรเสร็จเรียบร้อยเขาจะให้ wristband ติดใส่ข้อมือเข้าไป โดยที่หนึ่ง wristband นั้นก็จะได้น้ำนะคะ แล้วก็ป๊อปคอร์น ได้เหรียญหนึ่งเหรียญไว้หยอดตู้คีบตุ๊กตาด้วยจ้า เราเดินเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ พอเราเดินมาถึงจุดตรงนี้ เราจะเจอลานแลกป๊อปคอร์น แลกน้ำดื่มค่ะ ที่นี่มีรถเข็นสำหรับผู้พิการหรือว่าคนแก่คนชรานะคะ ได้มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้เช่นเดียวกัน มีไว้บริการตามจุดต่างๆค่ะ ที่นั่งเราสามารถนั่งได้ทุกจุดนะคะ และสามารถสั่งอาหารได้มาทานทุกจุดเลยค่ะ น้ำดื่มจะเป็นแบบ refill นะคะ สามารถเติมได้ตลอดเลยค่ะ น้องๆพนักงานบริการดีมากๆเลย อันนี้ขอชื่นชมเลยนะคะ อ่า ตอนเราเดินเข้ามา เดี๋ยวเราจะพาเลี้ยวไปทางฝั่งทางขวามือก่อนเลยค่ะ วิวที่นี่จะคล้ายๆกับซานโตรินีเลยนะคะ สวยมากๆเลย มีจุดชมวิวทุกจุด มองไปเหมือนทะเลเลยค่ะ ประเทศอุบลมีทะเลน้ำจืดกันแล้วค่ะ มองไกลสุดลูกหูลูกตา ตรงโซนด้านโน้นจะเป็นติดเขื่อนสิรินธรนะคะ โซนด้านนี้ถือว่าเป็นโซนรับลมได้ดีทีเดียวค่ะ ขนาดเดินผ่านนี่คือเย็นมาก เห็นไกลๆโน้นไหมคะ ที่โน่นคือน้ำเขื่อนสิรินธรค่ะ เหมือนทะเลเลย สวยมาก ที่นี่เขาเปิดให้ชมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พอได้ข่าวมาว่าเขาสร้างที่นี่มาประมาณ ห้า ปีแล้วค่ะ กว่าจะเปิดได้ คือเขาออกแบบได้สวยสมกับที่รอคอยจริงๆค่ะ จะพามาชมทางด้านซ้ายกันบ้างค่ะ โซนนี้เด็กๆชอบเอาใจคุณพ่อคุณแม่ เพราะที่นี่เขาจำลองเป็นชายหาดให้เด็กๆเล่นน้ำกันอย่างเต็มที่ น้ำสีฟ้าสวยขนาดนี้ไม่ต้องไปทะเลอันดามันแล้ว มีซุ้มให้คุณพ่อคุณแม่นั่งเฝ้าเด็กๆได้เต็มที่เลยค่ะ และน้ำที่นี่เขาแบ่งเป็นโซนตื้นแล้วก็ลึกนะคะ สบายใจปลอดภัยได้เลยค่ะ มีเบาะ มีหมอนพิง เอนหลังได้สบายใจเลยค่ะ ไม่ต้องพาเด็กๆไปสวนน้ำที่ไหนแล้วค่ะ ครบจบที่เดียวเลยค่ะที่นี่ โซนด้านหลังจะเป็นบริเวณห้องพักนะคะ ซึ่งตอนที่เรามาเขายังไม่เปิดให้บริการค่ะขอนั่งจิบน้ำแล้วก็กินป๊อปคอร์นแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินต่อค่ะพักเอาแรงเสร็จแล้วจะพาเดินชมไปดูด้านล่างกันบ้างนะคะ โซนที่ติดเขื่อนสิรินธรก็สวยเก๋ไม่แพ้กันค่ะ วันนี้พาคุณยายมาด้วยนะคะ คุณยายเห็นมุมไหน คุณยายแวะถ่ายรูปทุกมุมเลยค่ะ บอกชอบทุกมุมเลยห้องพักที่นี่เขาจะน่ารักมากเลยนะคะ บ้านรูปเป็นสีขาวแล้วก็ประตูเป็นสีฟ้า เหมือนเรามานอนพักอยู่ใต้ท้องทะเลซะอย่างนั้นเลยค่ะมาถึงแล้วค่ะ โซนริมเขื่อนค่ะ ธรรมชาติยังอยู่ครบค่ะ ได้เห็นน้องควายเดินเล่นกันชิลมากเลยค่ะ โดนตกเพราะวิวนี้ไปแล้วค่ะ สวยมาก เดินไปชมกันต่อเลยค่ะเรามาแวะดูมุมนี้กัน มุมนี้จะเป็นที่นอนเปไกวให้นะคะ ชมบรรยากาศติดริมเขื่อนชิลๆเลยค่ะ แล้วมีล็อกส่วนตัวให้ด้วยนะคะ ทำให้แบบการนอนพักผ่อนนี่คือติดธรรมชาติแล้วก็เป็นส่วนตัวที่สุดเลยค่ะ ใครที่อยากมาชาร์จแบตตัวเอง พักผ่อนหย่อนใจเก็บบรรยากาศที่ใกล้ธรรมชาติแบบนี้ไม่ผิดหวังเลยนะคะ พอเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีโซนอาหารขายอาหารอยู่หนึ่งจุดค่ะ เพื่อชมวิวบรรยากาศติดริมเขื่อนเช่นกันค่ะ ราคาอาหารที่นี่บอกเลยว่าไม่แรงค่ะ ราคาจับต้องได้ค่ะ ตัว signature อีกหนึ่งอย่างของที่นี่ก็คือสะพานสีขาวๆให้เดินข้ามไปมานะคะ บางโซนมีเขาเลี้ยงปลาให้ด้วยค่ะ ดูน้ำดูปะการัง ชมพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ที่เดียวจบครบเลยค่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้มาอุบลนะคะ อย่าลืมแวะนะคะ แนะนำมากๆเลย อย่าลืมพาครอบครัวมาพักผ่อนนะคะ การเดินทางคือมาทางพิบูลนะคะ แล้วมาทางเขื่อนสิรินธรค่ะ ห่างจากอุบลราชธานีประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลนะคะ ไม่ไกลเลยค่ะ อุบลมีทะเลแล้วนะคะ อย่าลืมแวะมานะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ